ตืดดึนตืดดึนตืดดึน <laughs> สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ และเกม Line Rangers ซีซั่น2 ในการตะลุยด่านกับแก๊งค์โคนี่โคนี่ทั้ง 5 ตัวเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้อย่างที่เห็นนะคะ เราจะมาเล่นในด่านที่ 173 ซึ่ง Kukku เนี่ยติดอยู่ตรงด่านนี้นะคะ ติดด่านนี้มาตั้งแต่ก่อนอัปเดตซีซั่น2 แล้วนะ แล้วก็ยังไม่ได้เล่นอีกเลยนะคะ กะว่าจะมาเล่นด้วยกันอัดวิดีโอทีเดียวเลยนะ โอเค เราไปลุยกันดีกว่า Ranger ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ดี ไม่เปลี่ยนแปลง อ๋อ ด่านนี้ก็ยังเป็นทะเลทรายอยู่นะคะ แล้วก็ โอ้โห มีตัวกระบองเพชรออกมาตั้งแต่ต้นเลยเหรอ คือมันโจมตีหนักมากอีกระบองเพชรอะ โคนี่หัวกะโหลกมันเลือดน้อยอะ ไม่กี่ทีก็ตายแล้วเนี่ย <laughs> เต่ามาช่วย <laughs> ช่วยอะไรได้เนี่ย ช่วยอะไรไม่ได้เลย โอเค ตอนนี้นะคะ เต็มแล้วสำหรับผลึก เราจะบู๊แล้วนะ แช่แล้วเอาเพื่อนออกมา พร้อมกับอมตะ จะรอดไหมเนี่ย โอ้ยเมเทโอด้วย เอาเข้าไป ใส่ทุกอย่าง คือบทนี้ถ้าไม่ตายฉันก็ไม่มีอะไรจะสู้แล้วบอกเลย ยังมันยังเหลืออยู่ โทมัสมา โทมัสมาแล้ว อุ้ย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 ตายเกลือนเลย คนนี้กะโหลกตายหมดเลยบอกเลย ทีเดียวเกลี้ยง โอ้ยตอนนี้มีบราวน์พเนจรมาช่วยด้วยค่ะ อ๋อเยี่ยมเลย เพราะเราไม่มีตัวแท้งนะคะ ชนะแล้ว น้องๆบางคนอาจจะสงสัยนะว่า เอ๊ะ Ranger ตัว monster ของศัตรูมันยังไม่ตายเลยทำไมถึงชนะนะคะ ก็เป็นเพราะว่าเราอะเน้นตัวโจมตี splash ก็คือโจมตีหมู่นั่นเอง มันก็มีบางการโจมตีเนี่ยไปโดนบ้านนะคะ ทำให้บ้านมันเลือดลดลงเรื่อยๆ พอบ้านมันเลือดหมดเราก็ชนะไปโดยปริยายนะจ๊ะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ สำหรับแก๊งโคนี่โคนี่ทั้ง 5 ตัวนี้เราจะไปตะลุยด่านกันต่อในคลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายจ้า ปลาหมึก เฮ้ย